เหงื่อไหลไคย้อยเลยนะคะ เหงื่อไหลไคย้อยเลยป้าเปียกก็ทำเอาหญ้า แล้วก็เอาดอกกระเจียวใบกระเจียวแห้งนะคะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้ในความทรงจำนะคะสำหรับกระท่อมชมจันทร์หลังนี้ กับการเดินทางไกลมาเกือบยี่สิบปีนะคะ ตอนนี้แสงแดดส่อง มองไม่ค่อยชัดนะคะ สีก็ยิ่งถลอกปอกเปิกออกหมดแล้ว สำหรับกระท่อมน้อยหลังนี้ กับการเดินทางไกลมาเกือบยี่สิบปีนะคะ เก็บภาพไว้ในความทรงจำ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ร่องรอยแห่งความชรา ร่องรอยของความการเดินทางไกลของเรา คุณลุงอ่อนจันทร์กับป้าเปียกนะคะ กระท่อมชมจันทร์นะคะ ตอนนี้นะคะก็ เป็นการรื้อกระเจียวนะคะ ตอนนี้ สวนกระเจียวนะคะ สวนดอกกระเจียว ได้เวลาที่จะรื้อออกแล้วนะคะ น้องไหมทองก็อยากจะช่วยยาย แต่น้องไหมทองจะช่วย ทำให้งานของยายช้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ไอ้หมดไหมทองอย่ากัด ทำไมน้องชอบหยอกด้วยการกัดไหมทอง แต่ว่าต้องหาตัวช่วยนะคะ นี่นะคะ ตัวช่วยได้มาแล้วก็คือเสียม รู้สึกว่ามันจะ ดึงยากเหมือนกันนะคะ ถ้าดึงยากก็ต้องใช้ อุปกรณ์ช่วยนะคะ ก็คือ เอาเสียมตักออกก่อนเนาะ น้องไหม ถอยก่อนเร็ว โอ้โห หอมดอกมะลิ หอมดอกมะลิ เอากล้องกลับเข้ามาในร่มก่อนนะคะ ไหนไหนไหน ไหมทอง เอ๊ะเวลาอยู่ตรงไหน ไม่เห็นเลยเนาะไหมเนาะ ป้าเปียกก็เอาใบกระเจียวแห้งออกจากสวนนี้ แปลงนี้แล้วก็แปลงตรงนู้นเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่หญ้านะคะ เหลือแต่หญ้ารกอยู่ตรงนั้นให้คุณลุงเอาจอบมาถากออกนะคะ เมื่อมันสะอาดแล้วเราก็จะเอาดอกไม้ประดับมาลง แต่คงจะอีกนานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังทำเคลียร์พื้นที่ไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ แล้วป้าเปียกก็เอามากองไว้ที่นี่นะคะ เอามากองไว้ที่นี่แล้วก็จะเอาขนออกไปทิ้งนะคะ แต่ตอนนี้ ป้าเปียกจะพาขยับไปตรงโน้นนะคะ ต้อยติ่งก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ แห้งหมดเลยนะคะ แต่ละที่นี่ก็แห้งหมดเลยนะคะ นี่ ก็ต้องมาเอาออกจาก ความสะอาดนะคะ โอ้โหโทษที นี่นะคะเราก็จะเอามาออกจากกระบะต้อยติ่งตรงนี้อาจจะต้องรื้อต้อยติ่งออกนะคะต้อยติ่งไม่งามแล้ว อาจจะรื้อออกแล้วก็เอา ไม้ประดับชนิดใหม่มาใส่ที่กระบะต้อยติ่งตรงนี้แทนนะคะ ยังเหลือเยอะเลยนะคะงานสวนในการที่จะทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมคะ กระบะต้อยติ่งของป้านะคะ รกมากแล้วก็มาทางนี้ก็ มีหญ้ารกมากเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ เวียงเวียงเวียงนี่นะคะ หญ้าที่อยู่ตามสวนตามอะไรมันก็ยังรกเยอะอยู่ ยังไม่จบสิ้นง่ายๆนะคะสำหรับการทำความสะอาดสวนของเราเดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกนะคะ